สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ หลังจากแรปเปอร์ชาวไทยอย่างมิลลิเข้าร่วมแข่งขันรายการ Show Me The Money ซีซั่น 12 และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก ก็ได้สร้างความฮือฮาในวงการฮิปฮอปไทย เมื่อมิลลิแรปเปอร์สาวจากค่ายยับ ปรากฏตัวในรายการแข่งขันระดับตำนานของเกาหลีใต้อย่าง Show Me The Money ในซีซั่น 12 ซึ่งครั้งนี้เธอไม่ได้มาในฐานะศิลปินรับเชิญ แต่ลงสนามในฐานะผู้เข้าแข่งขัน บินลัดฟ้าไปแรปจริง แข่งจริงถึงประเทศเกาหลีใต้ ตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 3 ยังคงเป็นรอบคัดเลือก ในรอบโชว์แรป 60 วินาทีที่คัดเอาคนเก่งๆ ให้อยู่ต่อ หลายคนโชว์สไตล์ของตัวเองจนผ่านแบบ All Pass มีทั้งผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่ และตัวท็อปจากซีซั่นเก่ากลับมาล้างตา บางคนผ่านแบบสวยงาม บางคนก็ตกรอบภายในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความโหดของรายการนี้ ซึ่งในช่วงท้าย มิลลิปิดเวทีด้วยการสลับเร็วและช้าอย่างทรงพลัง กวาด All Pass ทำให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ จับตามองว่าเธอคือมาตรฐานใหม่ของซีซั่นนี้เลยทีเดียว เรามาฟังกันว่าชาวเกาหลีใต้จะมีความรู้สึกอย่างไรในเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวเกาหลีใต้ โดยเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า การออกเสียงของเธอมันเป๊ะมาก ต่อให้ไม่ใช่ภาษาแม่แต่ก็ฟังดูลื่นหู แรปกึ่งร้องแบบนี้ ถ้าเสียงเพี้ยนจะดูน่ารำคาญทันที แต่ของเธอกลับกลายเป็นว่าเหมือนล้างหูคนฟังให้สนุกไปด้วย มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า สิ่งสำคัญก็คือมันฟังแล้วสนุกมาก ไม่ใช่แค่เทคนิคดี แต่มันทำให้คนดูเพลิดเพลินไปตลอด1นาที ไม่มีช่วงไหนเลยที่น่าเบื่อหรือหลุดโฟกัส ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ลองนึกภาพถ้านั่งอยู่ในห้องแข่งเดียวกันกับเธอ คงรู้สึกเหมือนเจอกำแพงยักษ์ มันไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียว แต่ว่ามันคือคนละเลเวลกันเลย ดูแล้วทำให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ดูเล็กลงไปทันที มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า นี่แหละคือความสดใหม่ที่รายการจะต้องตามหา ไม่ใช่แค่แรปแบบเดิมๆ ที่เคยเห็นมาหลายๆซีซั่น ทั้งมีความสร้างสรรค์ ทั้งกล้าเล่นกับจังหวะด้วย มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มากล่าวถึงการโชว์ของมิลลิในเรื่องนี้ว่า โครงสร้างการแรปโคตรฉลาด ทั้งร้อง ทั้งรัว ทั้งผ่อน ทั้งเร่ง สลับอยู่3ภาษาอย่างเป็นธรรมชาติแต่ไม่มั่ว ถ้าคนอื่นพยายามที่จะเลียนแบบ จะกลายเป็นว่าควบคุมจังหวะไม่ได้ แต่นี่คือควบคุมทุกอย่างได้อยู่หมัด แบบนี้โปรดิวเซอร์มืออาชีพชัดๆ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า เธอคือผู้ชนะชาวต่างชาติคนแรกของรายการชัดๆ กำแพงภาษาเหมือนไม่มีอยู่จริง ตอนแรกฉันคิดว่าชาวต่างชาติจะเสียเปรียบในเรื่องนี้ แต่เธอใช้ฝีมือล้วนๆ ทำลายทุกข้อจำกัด ทั้งจังหวะ การออกเสียง และพลังบนเวที คือความเหนือมาตรฐานของผู้เข้าแข่งขันทั่วๆไป ถ้ายังรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้ มีสิทธิ์จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของรายการเลย มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงมิลลิในเรื่องนี้ว่าแร็ปเร็วเหมือนกระสุน แต่พอจบกลับพูดขอบคุณค่ะ ด้วยเสียงน่ารัก ความดุในเพลงกับความนอบน้อมหลังเวทีมันตัดกันอย่างมีเสน่ห์ยิ่งทำให้คนดูเอ็นดูและเชียร์เธออย่างสุดใจ
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง 12 ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP65 ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา 1,950 บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ 1,650 บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวยอมรับในเรื่องนี้ว่า แค่ 60 วินาที แต่ใส่มาครบทั้งเมโลดี้และความเร็ว เปลี่ยนบีทก็ยังตามทันได้หมด ไม่มีหลุดเลยทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงอยู่เวทีระดับโลกได้ มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงมิลลิในเรื่องนี้ว่า แค่เธอบินมาแข่งขันถึงเกาหลีใต้ก็น่านับถือแล้ว แต่สิ่งที่เธอโชว์ออกมามันเกินกว่าคำว่าดี ไม่ใช่แค่แรปเก่งอย่างเดียว แต่รู้สึกถึงความจริงใจและ passion ของศิลปินตัวจริง เธอไม่มีความพยายามที่จะสวย แต่ปล่อยของแบบพรสวรรค์ล้วนๆ มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆในเรื่องนี้ว่าเธอเปิดมาด้วยท่อนร้องแบบนุ่มๆ แล้วสับเข้าแร็ปแบบเน้นๆ อย่างแม่นยำ จากนั้นผ่อนเมโลดี้อีกครั้งแบบเป๊ะๆ การขึ้นลงของอารมณ์ก็ทำได้ดีแบบมีชั้นเชิงด้วย ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า เธอเป็นคนต่างชาติแท้ๆ แต่ทำให้คนเกาหลีใต้อยากจะเชียร์เธอ เพราะเธอสนุกกับเวทีจริงๆ ไม่ใช่แค่มาโปรโมตตัวเอง react ก็ธรรมชาติ ดูอินกับรายการอยู่ตลอด พลังบวกแบบนี้ทำให้คนดูเปิดใจทันที มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆในเรื่องนี้ว่า น้ำเสียงและโทนแรปมีเอกลักษณ์จนจำได้ทันทีว่าเป็นมิลลิ เธอทั้งเก่ง ส่งพลัง และควบคุมจังหวะได้อย่างอิสระ เธอเล่นกับบีทเหมือนกับเล่นกับของเล่นอยู่ในมือ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ในตอนเริ่มเธอเหมือนจะตื่นเต้น แต่สุดท้ายกรรมการกลับเป็นฝ่ายเกรงแทน พอเข้าโหมดแรปจริง ทุกคนคือกดดันทั้งห้องส่งทันที พลังบนเวทีมันข่มทุกสายตาแบบไม่ต้องพยายาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า เธอไม่ได้แค่เก่งเรื่องเทคนิค แต่ยังส่งอารมณ์ถึงคนดูจริงๆ เลยทำให้ทั้งห้องส่งเงียบ และตั้งใจฟังแบบอัตโนมัติ มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ดูแล้วเหมือนเธอเป็นตัวละครในเกม หรือโลกแฟนตาซี ดูแปลกไม่คุ้น แต่กลับดึงดูดให้น่ามอง มันเป็นความช็อกแบบที่รายการไม่เคยมีมาก่อน เหมือนหลุดออกมาจากอีกจักรวาลหนึ่งของฮิปฮอปเลย มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มากล่าวสั้นๆ ในเรื่องนี้ว่า นี่มันคือความพยายามที่เธออยากจะพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดนิ่ง ผลลัพธ์คือการโชว์ที่เหนือมาตรฐานโดยทั่วไป มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมมิลลิในเรื่องนี้ว่า เธอไม่ใช่แค่เก่ง แต่เป็นคนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นในตัวเธอ ท่าที ความมั่นใจและความพยายามที่เห็นได้ชัด ยิ่งรู้ว่าเธอไม่หยุดพัฒนาตัวเอง มันยิ่งน่านับถือ นี่แหละคือผู้ท้าชิงแชมป์ตัวจริง มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า ดูแล้วรู้สึกได้เลยว่ามาตรฐานในการแข่งขันปีนี้ถูกยกระดับขึ้นทันที ใครที่จะขึ้นเวทีต่อจากเธอต้องแบกรับความกดดันเพิ่มขึ้นอีกระดับ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า มันเป็นโชว์ที่ทั้งเท่ ดิบ และมีเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน หาได้ยากมากที่จะครบเครื่องแบบนี้ในเวลา1 นาที ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มากล่าวถึงท่อนแรปของมิลลิในเรื่องนี้ว่า ท่อนแรปของเธอถ้าเป็นคนอื่นอาจจะดูเยอะไป แต่เธอทำให้มันถูกต้องทั้งหมด เลยไม่มีใครเถียงได้สักคำ นี่คือความมั่นใจที่มาพร้อมกับฝีมือ มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ดูไปก็ขนลุกไป แขนลุกซู่ทั้งท่อน นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้ดูรายการเวที แล้วรู้สึกแบบนี้ มันคือโชว์ที่ทั้งช็อก ทั้งมัน และทั้งน่าทึ่ง มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า ผู้เข้าแข่งขันบางคนเก่ง แต่บางคนก็ทำให้มันสนุก เธอคือคนที่ทำได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน ถ้ายังไปต่อแบบนี้รอบ final ก็ไม่น่าจะพลาด และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเกาหลีใต้ โดยเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ถ้านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น รอบต่อๆไป เธอยิ่งจะน่ากลัวกว่านี้อีก คู่แข่งคงภาวนาไม่ต้องการเจอเธอในรอบ battle และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นแรปเปอร์ชาวไทยอย่างมิลลิเข้าร่วมแข่งขันรายการ Show Me The Money Season 12 และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้